หวัดดีจ้า มื้อนี้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนล่ะจ้า มากินตำบักหุ่งใส่บักกอก เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง นั่นก็ทอดหมูจ้าพี่น้อง ทอดหมูน่ากินบ่จ้า แล้วก็อันนี้ทอดกากหมูจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินก่อนจ้า มื้อนี้วันที่ 2 เนาะ มื้ออื่นก็วันที่ 3 เปิดงานก็ไปบุกงานต่อพี่น้อง ไปเมื่อยอีกจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ตำบักหุ่งใส่บักกอก แบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง บ่มีหยังมากมายจ้า อันนี้ก็ทอดหนังหมูเนาะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้บักเขือเปราะ แล้วก็มีผักแกล้ม ก็มีสลัด ก็มีบักเขือจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็กินได้เนาะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง มากินนำกัน ตื่นขึ้นมื้ออื่นก็ไปบุกงานต่อจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนล่ะจ้า น่ากินบ่พี่น้อง ทอดเองนี่จ้านี่ อันนี้ก็ทอดเอง หมู เนื้อหมูติดมันจ้านี่ เป็นตาแซ่บ อันนี้ก็เนื้อหมู เห็นแล้วอยากบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ ตื่นขึ้นมื้ออื่นก็ไปบุกงานต่อเฮา ตำบักหุ่งไว้แซ่บๆ เด้พี่น้อง บักหุ่งเฮิมบ้านเฮานี่มัน
เออ โทรให้ผมเข้ามาเด้อ โทรไลน์มาเด้อ
นี่จ้า เพื่อนๆ อยากกินบ่ ตำบักหุ่งยั่วๆ จ้า เพื่อนๆ
ให้เขาเหรอ ศูนย์
มากินนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆ ข้าวกล่องบักใหญ่คือกันคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง นี่เบิ่ง ข้าวนึ่งเต็มกล่องอยู่พี่น้อง วันหยุดเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดจ้า
หมดไป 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 หมดไป
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนล่ะจ้า ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนา ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆ เนาะ ให้รวยตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า